หมาน้อยนอนหลับ อาเมานอนหลับ ไม่กล้าพูดดังเดี๋ยวหมาตื่น กำลังหลับปุ๋ยปุ๋ยเลย อีกสองตัวเป็นนอนที่ไหนไม่รู้ อันนี้อาเมานะคะอาเมา เฮ้ยอาเมาหรืออาเหมยเอาตัวนี้อาเหมย อาเมากับอาหมีไปนอนที่ไหนไม่รู้เลย ตามหาก่อน หลับปุ๋ยปุ๋ยเลย ท่าหมานอน นอนหลับอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปนะคะ มีความสุขมากเลยน้องหมา พระคุ้มครอง นี่นะคะ นอนอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป โอ้ยมืด เดี๋ยวแป๊บนึง น้องหมานอนอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปนะคะ นอนอย่างมีความสุขเลย หลังจากที่ผ่านโชคชะตาอันเลวร้ายนะคะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ให้พวกเราได้มาเจอกัน สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามน้องหมาอยู่นะคะ ที่บอกว่าอยากให้แม่ชีลงคลิป โอ้ตื่นแล้ว โอ้แม่ชีรบกวนหรือเปล่า เอาหาเพื่อนไม่เจอ ไหนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนไม่รู้ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามท่านผู้ชมญาติโยมทางบ้านนะคะ ที่บอกว่าติดตามน้องหมาอยู่ ลูกดิ๊กอย่าไปใกล้น้อง บอกว่าบอกว่าอยากให้แม่ชีถ่ายรูปน้องหมาลงบ่อยๆ แม่ชีอาจจะได้ถ่ายเฉพาะช่วงที่น้องหมายังอยู่ที่วัดนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ หลังจากนี้ถ้าเปิดเทอมน้องๆสามเณรสึกแล้วนะคะ น้องๆสามเณรก็จะเอาหมากลับบ้านด้วย แม่ชีก็จะไม่ได้อัปเดตน้องหมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เพราะว่าแม่ชีก็อยู่ที่วัดน้องๆเขาก็กลับไปบ้านของแต่ละคนก็เอาหมาไปเลี้ยงกันเอง เพราะว่า น้องๆเขาขอหมาไว้นะคะ ขอหมาไว้ตั้งแต่วันแรกเลยว่าจะเอาหมากลับบ้าน แม่จีชีก็เลยไม่อยากขัดศรัทธา เพราะว่าน้องๆเขาเป็นคนช่วยออกมานะคะ แล้วอีกอย่างที่วัดหมาก็มีอยู่แล้วนะคะ มีหมาสองตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ที่เลี้ยงอยู่ น้องๆเขาอยากได้ น่าอีกตัวหนึ่ง อาเมา นี่อาเมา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 อาหมีไปไหนอาเมาอาเมา อาเมา เดี๋ยวพี่เนนสึกจะได้กลับบ้านไปอยู่กับแม่ชีเอ้ยไปอยู่กับพี่เนนแล้วไม่ได้อยู่กับแม่ชีแล้วนะคะ แม่ชีก็จะได้ถ่ายให้ดูเฉพาะช่วงที่พี่เนนยังอยู่วัดนะคะพอพอพี่เนนสึกนะคะแม่ชีก็อาจจะไม่มีน้องหมาถ่ายให้ดูแล้ว ก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ
บ่ได้
อาหมีไปไหนอาหมีไปไหนตัวสีดำ
หาย มั้งไม่รู้หาย
อาหมีตัวสีดำไปไหนไม่รู้ นี่ นี่ดูชมหน้าเจ้าของหมา <laughs> อาเมากับอาเมยโอ้อาหมีอยู่อีกกุฏิหนึ่งอยู่กับพี่เนนต้นกล้า
นี่อีเนาะ น่าจะอยาก
อยู่ดีสบายเลยนะครับ ญาติโยมทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมอยู่ดีสบายแล้วมีข้าวกินแล้วเฮ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนได้ยินแต่เสียง <laughs>
มันหลอกหนูได้ด้วยตัวนี้
อีกตัวนึงอยู่ไหนอยู่บนศาลาเหรอ
หมาไปถิ่มไว้ด้วยสาระ
ใครเอาขึ้นไปเอาลงมาด่วน ไม่ไม่มันไม่มีเสียงหมาอยู่บนศาลา นี่นะคะ หมาน้อยเดี๋ยวอีกตัวอื่นๆต้องตามหาก่อนไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่รู้อยู่ไหนสงสัยอยู่กับพี่เนนเดี๋ยวแม่ชีคงไม่ตามไปนะก็ดูตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวแม่ชีจะไป ดายย่าแล้วขออภัยด้วยที่ไม่ได้ไปติดตามอีกตัวสีดำมาให้ดูนะคะก็จะเห็นอัม อัมเหมยอัมหมี เอ้ยไม่ใช่ <laughs> อาเมาอาเหมย ตัวสีดำต้นก้าวอยู่นู่นอยู่กุฏินะคะไม่ได้ตามไปถ่ายให้ดู ต้องขออภัยด้วยเมื่อวานถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้วนะคะตัวสีดำอัมอาหมีกับอาเหมย
หมดเลย
วันนี้ก็ดูอาเมากับอาเหมยไปก่อน
เอากูจะว่าแล้วแม่
เดี๋ยวแม่ชีไปทำภารกิจไดย่าก่อนนะ ไม่มีคนช่วยแล้วพี่เดนจะไปช่วยแม่ชีดายย่าไหมเนาะ
พูดเอาด้วยครับพี่
นะนอนสบายอยู่ใต้ฐานพระ น่ะอีกตัวหนึ่งได้ยินแต่เสียง
ไอ้เหี้ยมันเลยเรื่องสาระ
พี่เนน อยู่ไหนนะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ไอ้เรื่องสาระดิ
เทิงศาลาแล้วไม่เอาลงมาเหรอ
ถ้า
ไม่เอาหมาน้อยลงมาหมาไม่ได้อยู่รวมกันนะคะต้องขอไว้เพราะว่าบางทีพี่เนนก็อุ้มไปเล่นตรงโน้นตรงนี้หมาใครหมามันนะไม่ได้ เว้นแต่ว่าแบบมาหากันก็ก็เอามาหมาก็มาบางทีหมาก็ไม่ได้มาด้วยหมาเขาก็นอน อ่ะไปแล้วไปแล้ว อ่ะหลับต่อเลยลูกเดี๋ยวแม่ชีไปดายย่าก่อน ขวัญเอ่ยขวัญมาออกจากป่ามาอยู่วัด
เนี่ย
นอนนอนลูกนอนนอนนอนหลับเลยเดี๋ยวแม่ชีจะเอ้าตื่นแล้วไปแล้วไปไหนจะไปไหน จะไปไหนจะไปไหน ไปหาเพื่อนเหรอ ไปนอนตรงนั้นสงสัยแม่ชีรบกวน อย่าไปทำน้องอย่าไปแกล้งน้อง หาที่นอนใหม่ อันนี้มาหาเพื่อนเหรอ นี่มาหาอาหมีนี่อาหมีอาหมีนอนอยู่ในนี่ ตัวนี้วิ่งตาม วิ่งตามแม่ชีมา อาเหมยกับอาหมี อาเหมาอาเหมาเพศผู้นะครับไม่ อาหมีกับอาเหมยเป็นเพศเมียนะคะชอบอยู่ด้วยกันแต่อาเหมานี่ชอบ ปีกวิเวก รักสันโดษนะคะไม่ค่อยเข้าฝูงเท่าไหร่ อืมน่ารักจังเลย น้องหมาเขาก็อยู่ดีสบายแล้วนะคะญาติโยมทางบ้านก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวก็จะเอาไป ฉีดยา ทำหมันแต่แต่คิดว่าน้องๆคงทางบ้านครอบครัวน้องๆเขาคงจะจัดการเองนะคะเรื่องพวกนี้เพราะว่าอีกไม่นานที่เณรก็จะสึกแล้วเห็นบอกว่าจะเปิดเทอมวันที่หนึ่งมิถุนาถ้าไม่มีการเลื่อนอีกนะคะ ต้องรอดูต่อไปนะคะ ส่วนเรื่อง ถ่ายพยาธิเรื่องการดูแลรักษานี่อาจจะเป็น ญาติโยมทางบ้านนะคะอาจจะช่วย เอาไปทำให้นะคะเพราะบางทีแม่ชีก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะบางทีแม่ชีก็ยุ่งเหมือนกันเพราะแม่ชีต้องดูแลแม่ชีใหญ่ที่ป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะคะ ต้องฟอกไตวันละสี่ครั้งนะคะ ซึ่งเป็นแม่ของแม่ชีเองแล้วก็แม่ชีก็ต้องทำหน้าที่หลายอย่างนะคะเพราะว่า ต้องดูแลเรื่อง ข้าวปลาอาหาร แด่พระสงฆ์ที่ชราภาพนะคะซึ่งเป็นพ่อของพระอาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นก็คนที่จะดูแลทุกอย่างภายในวัดได้ก็จะ มีแม่ชีเท่านั้นนะคะ ส่วนพระอาจารย์ก็จะตอนเช้าก็พาน้องๆสามเณรออกบิณฑบาตพาทำวัดเช้าทำวัดเย็นพา สวดมนต์พาทำพิธีอะไรต่างๆนะคะแม่ชีก็จะพาน้องๆสามเณรไดหญ้าทำความสะอาดนะคะแล้วก็เก็บถ้วยชาม คือทำงานหรือแบ่งเบาภาระพระอาจารย์พาน้องๆทำกิจกรรมนะคะ ส่วนเรื่องของการออกไป ธุดงค์นั้นมันเป็นการเหมือนกับว่า น้องๆสามเณรเขามาบวชเนาะเขาเขาคือเคยได้ยินคำว่าพระธุดงค์เนาะน้องๆเขาก็บอกว่าอุ้ยแม่ชีอยากไปธุดงค์มากแต่แม่ชีก็ไม่สามารถที่จะพาไปแบบธุดงค์จริงๆได้นะคะมันเหมือนเป็นคล้ายๆว่าเหมือนการสมมุติเอาง่ายๆเหมือนเหมือนพาน้องๆสามเณรออกไปทัศนศึกษาไปนั่งสมาธินอกสถานที่นั่นแหละค่ะอาจจะไม่ใช่การธุดงค์จริงๆนะคะก็อาจจะมีการเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนกันสำหรับบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่การธุดงค์จริงอะไรเงี้ยก็ก็ยอมรับนะคะเพราะว่าที่เราไปนั้นเราวันที่เราไปเรายังไม่ได้ออกไปจริงนะคะเราไปดูสถานที่ที่จะพาน้องๆสามเณรเข้ามา มันเป็นการไปดูสถานที่เท่านั้นนะคะล่วงหน้าเท่านั้นนะคะยังไม่ได้เป็นการออกไปปฏิบัติ จริงนะคะ แต่มันเกิดเหตุการณ์นั้นก่อนบางคนอาจจะบอกว่า ทำไม น้องๆไม่สำรวมอันนี้ก็ ขอน้อมรับไว้นะคะเพื่อไปปรับปรุงพิจารณาแก้ไขนะคะหากมีความผิดพลาดประการใดในคลิปนั้นแม่ชีก็ต้องขออภัยมาณ โอกาสนี้ในคลิปนี้ด้วยเพราะว่ามันชุลมุนจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นนะคะโดยปกติแล้วไม่ว่าน้องๆสามเณรจะไปที่ไหนก็ ช่วยสอนน้องๆให้อยู่ในอาการที่สำรวมนะคะแต่วันนั้น แม้แต่ตัวแม่ชีเองก็ยอมรับนะคะว่าแม่ชีก็ตื่นเต้นเหมือนกัน ตื่นเต้นไม่แพ้กับน้องๆเลยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนนะคะถ้าอ่านจากหัวข้อว่าเหตุการณ์ชุลมุน มันก็คงเป็นอย่างนั้นแหละค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าเหตุการณ์ปกติมันคงไม่ชุลมุนนะคะ มันก็ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะคะก็แม่ชีถึงได้กลัวไงว่ากลับไปจะโดนหลวงลุงว่าหรือเปล่า เพราะว่าเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นอย่างนั้นแล้วแต่ว่าให้มองที่เจตนานะคะเราทุกคนก็มีแต่ความปรารถนาดีต่อน้องหมานะคะที่อยากจะช่วยออกมา มีแต่ความเมตตาสงสารบางทีเราอาจจะเผลอตัวลืมตัวไปบ้างว่าเออเราบวชแล้วนะเราไม่ควรทำ กิริยาแบบนี้บางคนอาจบอกว่าไปเข้าป่าทำไมส่งเสียงดังก็จริงๆแล้วเราเข้าป่าเราจะสำรวมนะคะก็จะบอกน้องๆเสมอว่าอย่าส่งเสียงดังนะเพื่อเป็นการเคารพสถานที่ แต่วันนั้นมันไปเจอเหตุการณ์นี้มันก็เลยเหมือนกับว่า อาจจะมีสติหลุดบ้างนะคะก็ต้องขอโทษขออภัย มันก็ ตั้งแต่บวชมามันก็มีครั้งนี้แหละ <laughs> ครั้งเดียวที่ที่รู้สึกว่าออกไปข้างนอกแล้วเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเพราะทุกถ้าดูจากหลายๆคลิปแล้วน้องๆเขาก็สำรวมดีนะคะเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคลิปนะคะส่วนเรื่องการคำพูดคำจาอะไรเราก็ต้องค่อยๆสอนเขาไปต้องให้โอกาสน้องๆนะเพราะว่าเด็กเขาก็คือเด็กเด็กเขา ไม่ใช่ว่าเขามาบวชอยู่ตลอดทั้งปีทั้งชาติเขาก็ปิดเทอมเขาก็พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็ให้มาอยากให้มาบวชถ้าอยู่บ้านบางทีก็อาจจะเล่นแต่โทรศัพท์เกินไปนะคะมาอยู่ที่นี่เราก็พยายามที่จะ ปรับจูน เข้าหากันนะคะ เพราะว่าน้องๆแต่ละคนเขาก็มีนิสัยใจคออารมณ์กิริยาอาการนี่ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เราก็ต้องควบคุมดูแลน้องๆ ให้สามัคคีกันให้อยู่ในความสงบเรียบร้อยนะคะ การที่จะดูแลเด็ก หลายคนถ้าคนที่เคยเป็นคุณครูดูแลเด็กหลายๆคนนั้นท่านก็คงจะเข้าใจสำหรับแม่ชีก็ไม่ได้ดูแลเยอะก็ดูแลสามเณรสามรูปช่วยพระอาจารย์นะคะ เพราะว่าบางทีพระอาจารย์ดูแลคนเดียวบางทีท่านก็มีธุระต้องออกไปข้างนอก ท่านก็ฝากน้องๆสามเณรไว้กับแม่ชีนะคะ แม่ชีก็ต้องเป็นคนดูแลช่วยพระอาจารย์ เพราะว่าในวัดก็จะมีแม่ชีกับพระอาจารย์แค่สองคนเท่านั้นที่สามารถดูแลน้องๆสามเณรได้ แม่ชีก็จะดูเรื่องดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ ส่วนพระสงฆ์ท่านอื่นก็ท่านก็แก่ชราภาพแล้วนะคะก็ไม่สามารถที่จะมาดูแลน้องๆสามเณรได้เพราะท่านก็ป่วยด้วยอย่างเงี้ยค่ะแม่ชีก็ต้องดูแลเรื่องข้าวปลาอาหารเรื่องยาสำหรับท่าน แล้วก็แม่ชี ใหญ่ท่านก็ป่วยเป็นไตระยะสุดท้าย ก็คงไม่มีใครที่จะมาดูแลน้องๆสามเณรได้นอกจากแม่ชีกับพระอาจารย์แค่สองคนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดจงเห็นใจและโปรดพิจารณาด้วยนะคะ ชี้แจงไว้ณตรงนี้นะคะว่า จริงๆน้องๆสามเณรก็คือเครือญาติกันทั้งนั้นนะคะ อย่างน้องคิวนี่ก็เป็นหลานของพระอาจารย์นะคะ อย่างแม่ของน้องคิวก็เป็นน้องสาวพระอาจารย์ ก็คือพระอาจารย์ก็มีศักดิ์เป็นลุงก็เรียกลุงลุงนะคะ ก็ คิวใหญ่นี่ก็เป็น ลูกหลานของแม่ชีเองนะส่วนต้นกล้าเขาก็เป็นเพื่อนกันก็เป็นลูกหลานคนในหมู่บ้านเขาง่ายๆว่าทุกคนที่อยู่ในวัดนี้เป็นเครือญาติกันทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหลวงตาทั้งแม่ชีใหญ่และแม่ชียาพระอาจารย์น้องๆสามเณรนี่เป็นเครือญาติกันหมดเลยนะคะ เราถึงไปด้วยกันได้บางคนไม่ใช่ต่างคนต่างมานะคะก็ พวกเราทุกคนก็คือเป็นญาติญาติกัน เพราะบางท่านอาจจะเข้าใจทำไม แม่ชีต้องมาดูแลเณรก็พูดง่ายๆก็เหมือนหลานเราเหมือนเราพาหลานออกไปทัศนศึกษาข้างนอก ก็ดูแลลูกๆหลานๆเราที่เข้ามาบวชก็เท่านั้นเองนะคะ ถ้าเราคิดเยอะเราก็จะปวดหัวนะคะ ถ้าเรามองแต่สิ่งที่ดีคิดบวกมองในแง่บวก อะไรๆมันก็ จะดีนะคะ ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องสลับซับซ้อนนะคะ แค่โควิดมาก็ ปวดหัวพอแรงแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวแม่ชีจะไปดายาก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูน้องหมาแค่นี้ แล้วก็ทำความเข้าใจกับญาติโยมที่อาจจะมีข้อสงสัยเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะ อ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจริญพรค่ะ